2 มกรา 69 นะครับ วันที่ 2 ของปี เช้านี้อยู่ที่ ดอยแม่ติครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะมานำเสนอ โอเคอยู่เลย บรรยากาศด้านล่างจะประมาณนี้ นี่ 8:30แล้วนะ เมื่อเช้ามีหมอกอยู่แต่ผมไม่ได้ถ่าย พักผ่อน แล้วก็ ข้างล่างอ่ะ เป็นที่จอดรถ กางเต็นท์ได้ด้วย ผมเพิ่งเห็น แล้วก็มีด้านบนที่อยู่ ดอยแม่ติครับแถวๆอุทยานแห่งชาติลำคลองงู